ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SPTH เพราะผมนายอาร์ม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแนวยิงปืนในอนาคต <laughs> เป็นเกมมือถือภาพสุดสุด Exclusive ภาพอย่างแจ่มนี่คือภาพกราฟิกในเกมทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อนหันมองซ้ายมองขวา โอเคดูกราฟิกส่งแสง กำลังมา ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนการปรับค่า เราปรับกราฟิก อันนี้ปรับระดับกลางนะทุกคน ไม่อาจปรับสูงได้เดี๋ยวเครื่องจะรับไม่ไหวเพราะต้องอัดวิดีโอไปด้วยว่าไปเราเริ่มให้ดู โอเคมา มีวิ่งช้าวิ่งเร็ว ดูดิทุกคนกราฟิก ดิโอ้โห สวย สวยอยู่ มันมา ตอนนี้เราไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ สังหารแก๊งข้างหน้าคุณ อันนี้ ขึ้นสีแดงๆไม่น่าจะใช้พวก แล้วมีปุ่มเล็งไหม ไม่มี กดยิงด้นสดเลยทุกคน นี่เราต้องย่อยิงด้วย เพื่อความแม่นยำ เข้าที่หัว เปี้ยง เปี้ยง มันไม่รู้สึกหรือว่ายังไง โอ้มันสวนแล้ว มันเป็นกร ยิงนัดเดียว อีกนัดหนึ่ง โอเคทุกคน <laughs> ทำไมมันยิงยากขนาดนี้ โอเคมา โอ้ย มีให้รู้ศพด้วย โห โห ได้ปืนกลมาแล้วทุกคน โอเค ภาพอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยทุกคน เพราะอัดหน้าจอแล้วก็ โอ้ย มีให้ซูมละ โห หมอกมันหนาอะไรขนาดนี้ <laughs> โดดไปได้ไหม โห เสียว โอ้ ข้างหน้าเป็นถนนตัดผ่านเข้าเมือง ไป กราฟิกทุกคน อ้าว เดินไปสิ ทำไม ฮะ อ๋อ ให้เปิดกล่อง อ๋อ ใส่เป๋า โอเค เราก็รีบไป โอเค ค่อยๆย่องไปทุกคน สังหารแก๊งที่ขวางอยู่ข้างหน้าคุณ มีอีกหรือ พูดถึงแก๊งก็ต้องคนหลายๆคนนะ เมื่อกี้มันน้อยไปดูดิ ดูทุกคน อันนี้เราปรับต่ำภาพเลยเป็นอย่างนี้แน่เลยทุกคน โอเค แต่ดีแล้วสำหรับมือถือนี่เอาเรื่องแล้วทุกคน เจอ ยิงจากตูดแล้วปืนจะดีดขึ้นหัว นี่ กดเล็ง อ๋อ เล็งไปแล้วครับพี่ ยิงจากไข่ขึ้นหัว นี่ สเต็ปการเล็ง โอ้ สวยอยู่ทุกคน ไม่น่าเชื่อเอ้ย สำหรับชาย ใส่ไป ชายคนอะ สำหรับขาย อ๋อ ไม่ได้สำหรับชาย มี AirPods พวกนี้ถึงว่ามันไม่ได้ยิน สำหรับขาย ไปเก็บหมดเก็บหมด มันจะเป็นโลกในอนาคตที่ล่มสลาย เดาเอานะ <laughs> เข้ามายังไม่ได้องไม่ได้อะไรเลย อุปกรณ์หมวกเลเวล1เสื้อเกราะ มันปิดพับจีหรือเปล่า ใส่หัวใส่เกราะ โอเคทุกคน แล้วก็ไม่มีทางอื่นให้ไปนอกจากทางนี้ ขึ้นมาทำไมเนี่ย แล้วคนมันมาอาศัยอะไรอยู่ตรงเนี้ยโห คนมาอาศัยอะไรอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย ไปวิ่งวิ่งจวดจวดเลย ให้ไวให้ไว โอเค มีออโต้เจอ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  เล็งปราบเรียบร้อย ไปต่อ นู่น รู้ศพรู้ศพ ใส่แต่หูฟังไงแล้วก็ยืนเพลินยืนเฝ้าเวรเพลินไปหน่อย ไปต่อไปเจอเจอเจอ ยิงจากตีนขึ้นปึ๊บเรียบร้อยมีย่อมีกลิ้งโอเค เดี๋ยวทางนี้ไปไม่ได้ใช่ไหมดูจากทรงละ น่าจะล่วง โอเคไป โอ้ยเจอเจอโอ้โห เราย่อหลบ เรายกขึ้นเอาติดเสา แกรม เอากระสุนหมดเปลี่ยนเป็นปืนพก ปืนพกไม่มีสโคปไม่เล็ง โอเค มันไม่มีสโคปแต่มันก็เล็งได้ไม่ใช่หรือ เกมคอนโซลมึงพกส่วนไหนของตัวเนี่ย พกเพทูไว้ในกระเป๋าหรือไง จริงๆเลยเชียว คนนี้ล่ะถังดับเพลิง ขวดเปล่า อันนี้เตรียมพร้อมนะเขาเตรียมพร้อมนะแบบไฟไหม้อะไรอย่างงี้โว้ปืนเป็นไอ้ปืนไม้เบสบอลสำหรับขายเอามาฟาดไม่ได้เหรอ เราแบบไม่ถืออาวุธไม่ได้นะทุกคนโหดูปืนดูปืน ได้ปืนอะไรมาเนี่ย เท่เท่ไปต่อ เหมือนจะเป็นตึกที่ร่วง อ๋อทางที่เรามาไม่ได้โอเคไปต่อ เหมือนเราจะเข้าใกล้ไอ้ดาวเคราะห์ที่แตก ไอเทมสำหรับฟื้นฟูอ๋อ เลือดเราลดนิดนึง ไป โอเคเลือดเต็มแล้วอะให้ใช้อะไรอีกอะ เลือดเต็มแล้วอะให้กดใช้ทำไม <laughs> ไปต่อ โหแสงทุกคนมันจ้าซะเหลือเกิน นะทดสอบปืนใหม่ โอ้ยดีดดีด แต่เข้าหัวน่าจะแรงอยู่แป้ง แป้ม <laughs> มันยืนให้ยิงนิ่งๆเลยสมกับเป็นบอทจริงๆอ้าวมันยังไม่ตายเหรอ ยืนอะไรขนาดนี้แป้มแป้มแป้มโอ้ แป้มแป้มแป้มโอ้โห คนบ้าเลยยิงหัวสองนัดไม่เป็นไร โอ้ดู รูทโอ้ตุ๊กตาหมีโอ้ตัวนี้น่ารัก ดูดาวเคราะห์มันลอยหรือมันแตกหรือมันจะทำอะไรมันเป็นยังไง ช่างมัน เราไม่ค่อยรู้อะไรอยู่แล้วทุกคนอุ้ยสีม่วงสีม่วงของดี คอม แอร์เลนมาที่เสียแล้ว ยี่ห้ออะไรอะผมไม่รู้จัก <laughs> airdrop เหรอ รอจำเอาไว้หากหลบหนีสำเร็จในเวลาหรือตายในแมตช์จะสูญเสียไอเทมทั้งหมด อ๋อ ไอที่เราเก็บมา โอเค นี่คือผ่านด่านแล้วใช่ไหม อุ้ยมี มาแล้วทุกคน เนื้อเรื่อง ลาสเวกัส โห นี่เวกัสเหรอ เกิดอะไรขึ้นนะ อุกกาบาตร่วง ดาวเคราะห์แตก ดวงจันทร์ระเบิด Horizon โอ้ย co-op กันเหรอ คืออะไรผมไม่รู้ ผมก็พูดไปมั่วนะ อย่ามาใส่ใจ <laughs> โห 1,500 นี่โลกอนาคตปะ คนมันสร้างหอคอยสูงๆแบบเฉียดฟ้าเลยอะ ร้านอะไรอะ ร้านไข่ห่วงยาง ไม่ใช่ <laughs> ไม่น่าเกี่ยว โอเค ไปต่อ ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลย มาก็มีแต่รูปภาพ ได้แต่เดา ยังไม่รู้เลยทุกคนเป็นเกมแนวอะไรเนี่ย เห็นภาพสวยลองเข้ามา มา วิธีเล่นคุยกับ NPC อ๋อ นี่ทุกคน เกมออนไลน์ที่แท้ทรูมา นี่เจอผู้คนละ ไปยูส ชื่อพอนะเราเนี่ย ต้อง use เติม S เติม S ไปเยอะๆ เราพูดคุย เรา โอเค ขายเมื่อกี้ได้มาเยอะ ขายไอเทมทั้งหมดที่คุณมี เรียบร้อย อุ้ยเงินเรา 70,000 ซื้อ ว้าว ไอ้ปืนนี้เราใช้อยู่หรือเปล่านะ เราใช้หมดแล้วไหมนี่หมวกเวล2ซื้อเลย เงินเราเหลือๆ เงินเหลือๆเลยอะ ถึงจะมีความจุจำกัด อ๋อ ไอ้เกาะนี้เราเพิ่ง โอเค ระเบิดลูกเกี้ยง ขอ2ลูก ยารักษาขอ5ไม่รู้ซื้อไปทำไม ซื้อไปก่อน เหมือนเราต้องไปบวกลบกับใคร เราใส่กระเป๋า แต่งตัว โอเค โอ้โห perfect ชุดเราอย่างฟู ตอนนี้เราอย่างฟู อันนี้มันให้ feel แบบ อันนี้เลยทุกคน war Z อะไรพวกเนี้ย ขายไอเทม ขายดิ ยืนยัน เราได้ของใหม่แล้ว ขายไป ขายไป เฮียไปต่อ เข้าสู่สนามรบเริ่มเกม มา เนี่ยแหละที่เราสงสัย อ๋อ Single Player Must Play อันนี้เล่น Must Play ได้ทุกคน In Park คืออะไรอ่ะ เรา Must Play เลย Start เลย ต่อไป ดำเนินการ อย่าบอกนะว่าจะเป็นแนว Battle Royale ทุกคน ใช่ไหม ว้าว <laughs> ให้เราอัปเดตอีก 200 แน่ โอเค เดี๋ยวอัปเดตก่อน มาทุกคน ก็เมื่อกี้เราอาจจะไม่ได้เล่น multiplayer นะ <laughs> เรามาเล่นซิงเกิลกันก่อน แล้วก็ไม่ต้องโหลด map ด้วยนั่นเอง เอ้ยมันจะเหมือน war z ไหม ใช่ไหม สงสัยละ บอกเลยว่าเข้ามาโดยที่ไม่รู้อิโนอิเน่ทุกคน นี่คือ map โอเคเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ใช่ไหม แนวฟาร์มเลยทุกคน ไปที่กล่องจดหมายเพื่อตรวจสอบอะไรเราไม่สนใจ เรามานี่ก่อนเลย น่าจะใช่นะทุกคน แนวฟาร์ม reload เฮ้ยเราไม่ได้ reload ปืนทิ้งไว้หรอ อันนี้เหมือนจะเป็น safe zone ไหมอ๋อไม่ใช่ ไปไป อาจจะหมุนไปหมุนมาทำให้คนดูงง ไปต่อไปต่อ เป็นพก reload reload โอเค โอเค ประตูบ้านเข้าได้ไหม ไม่ได้ สร้างมาทำไม <laughs> สร้างมาทำไม นี่มันต้อง โอเค เข้าใจละ นี่มัน war z ชัดๆทุกคน โอเค loot ของ แล้วก็ไปขายนั่นเอง เข้าใจละ ใครที่กำลังแบบเฮ้ย war z ปิดเซิร์ฟ เกมคอมในมือถือมีแล้ว มา ชอบเลยใครแบบนี้ loot ของ อย่าเพิ่งมีใครนะ ตอนนี้ไม่พร้อมบวกจริงๆ ฝีมือยังไม่ถึง แต่ใจจริงก็อยากไปบวกนะ อันนี้ผมกดซิงเกิลมาไม่รู้ว่าเจอผู้เล่นอื่นไหม หรือว่าเข้ามาแค่ฟาร์ม map เฉยๆนะ ซึ่ง นี่น่าจะเมืองนี้น่าจะดี สีทองทอง คงไม่เจอคนระหว่างทางนะ เจอว่ะ คนหรือซอมบี้ คนหรือซอมบี้ คนแต่ไม่เก่งมาก คนแต่ไม่เก่งมาก มันจะเป็น bot น่าจะเป็น bot เพราะผมกดซิงเกิลมานะทุกคน ถ้ากด multiplayer นะ โอ้โห น่าจะเละอยู่ โอ้ย ของ full ทั้งนั้นไป ระหว่างนี้เราก่อนจะเข้าเมืองอุ้ย เสียงตีน เสียงตีน ได้ยินเสียงตีนข้างหน้า โอเค ชัดเจน ชัดเจน มา ไปก่อนได้เปรียบ โอ้ย กระสุนหมด ไปอีกหนึ่ง อย่ามาแหย่มกับพี่น้อง โอ้ย เกมนี้ดีทุกคน กระสุนมีไม่จำกัด น่าจะใช่มั้ง น่าจะใช่ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยิง อุ้ย คนนี้มีลูกซอง ต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ย มันยิงพึ่ง มันเพิ่งยิงใครมา ยิ่งพึ่ง เสียงเพี้ยนแล้ว สำหรับขาย โอเค เอาของกระเป๋าเต็ม บ้า บ้าจริง เราดิดออกยังไงอะ แค่นี้เต็มแล้วเหรอ ว้ายกระเป๋าเล็กไปหน่อย ทุกคนเท่าที่สังเกต ถ้าจะออกจากแมปนี้ มีสองทางเป็นหรือเปล่า แล้วมันมีที่การออกทางอื่นไหม ดิสออกจากเกม ใช่ไหม ตอนนี้คือไม่เก็ตอะไรมากเลย ไม่เข้าใจ อุ้ยเจอคนเจอคน ปืนอย่าดีดปืนอย่าดีด ห้ามปืนอย่าดีดได้ด้วย เฮ้ยมันมาเอี่ยม นี่มันปลาลูกน้อยหน่ามา เรา reload ขอสักตัวก่อนออก map มาเข้าไปชาร์จเลยทุกคนเรามันใจใจอยู่แล้ว นี่มัน เปลี่ยนปืนอุ้ยมันล่อให้เราเข้ามาใกล้ นี่ไม่ได้ อุ้ยเสียงปืนมาจากข้างหลัง เฮ้ยคนเขาเพิ่งยิงกันเข้ามาเลยรีบตอนนี้เหรอ นี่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  แตกไปซะแตกไปซะ โอ้นี่มัน ชัดๆเลยอะ โอ้โห แป๊บนึง ผมว่าของที่น่าจะขายได้ราคาดีอะ น่าจะเป็นพวกปืนมากกว่านะ เออใช่ใช่น่าจะเป็นพวกปืนอะที่ขายได้ราคาดี แต่ว่ากระเป๋าเต็มมากยิงไปเยอะแล้วด้วย ข้างหน้ามีคน เราช่างแม่งไม่เก็บของเรายิงคนดีกว่า สี่นัดก็ยิงได้ โอ้ยกระสุนหมดเป็นพกมา เป็นพกมา เป็นพกเป็นพกเรียบร้อยไป ถึงเวลาออก <laughs> จากเมือง อ๋อมีเวลาทุกคนเหมือนจะให้เราฟาร์มข้างล่างอะประมาณ14นาที15นาที ซึ่งตอนนี้เรา เหลือเวลาอีก14นาที เราออกก่อนได้ไหมของฟูลแล้วอะ เราลอง ไปตามที่เขาบอกมุมขวาล่างนะทุกคนไป นี่โดดแบบwar zด้วยดิ้งดิ้งดิ้ง <laughs> ใช่เลยโคตรใช่ เขายิงกันวะเราอย่าไปสน เรามุ่งแต่ออก มันน่าจะมีกระเป๋าแบบกระเป๋าใหญ่ๆไปต่อไปต่อไปต่ออย่าเพิ่งสนอย่าเพิ่งสน <laughs> เราดิสเราดิส นี่มัน ใช่ไหมออกยังไงอะ มันขึ้นแบ็ครัน ออกยังไงอะ อ๋อนี่นี่นี่เขียวๆ อ๋อใช่ใช่ใช่5 4 3 2 1ไปแล้วจ้า ไปสิไปสิ โอเคเข้าใจแล้วทุกคน <laughs> เออ โอเคสิ่งที่เราได้เหมือนเราจะไปขายชัวร์ ก็ใครที่กำลังหาเกมแนวแบบ ไอ้ war z ฟาร์ม ซอมบี้แต่ไม่เจอซอมบี้เลยสักตัว ไม่มีซอมบี้เลยดีกว่า เจอแต่บ้านเมืองรกร้างเจอคนแนะนำเลย แล้วก็ถ้ามีเกมอะไรสนุกเดี๋ยวมาแนะนำเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายจุ๊บๆ